ก็เลยตัดสินใจว่าจะเข้าไปช่วยปีกทางด้านทางด้านที่เขาปะทะกันผมก็วิ่งไปลูกน้องก็ลงในร่องเหรียญผมก็ไปโดดลงในหลุมคอหลุมคอโดนผมลงไปโดนหนักแล้วอาจจะเป็นรองพอร้อยเละเละเลยแขนเนี่ยจะเละเลยผมกินเกียนเขาบอกช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมก็เลยมอร์ฟีนที่ผมเตรียมไปนี่แหละฉีดใส่หน้าขาให้ท่านทีนี้ทางพบร้อยก็มาปรึกษากันว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงดีผมบอกว่าถ้าจะช่วยคนเจ็บได้มีแต่แหกวงล้อมอย่างเดียวผมจะสเกาหน้าเองผมว่าออกหน้าเองพวกคนเจ็บนอนเรียงแถวกันแล้วเตรียมแล้วเขาก็บอกของเขาพร้อมของผมก็จำเลยว่าคนที่สองนี่แหละที่กระโดดออกจากหน้าคู่เหลียดออกไปมันจะมีของมันคนหนึ่งถือ อาร์ พี จี สองอยู่อยู่ต้นไม้มันไม่ถอนมันขึ้นนกคอยเลยแต่พอมันเห็นพวกผมไปมันคงจะบอกว่าถ้าชุดนี้นี่ถ้าไปบาดเจ็บหรือตายนี่ยังไงก็โดนตัดหัวแน่มันทิ้งเลยทิ้งปืนแล้วก็วิ่งถอยหลังเลยกลับออกมาผมก็เป็นส่วนวางกำลังปิดข้างหลังให้ผมก็เขียนใส่กระดาษผมว่าผมเนี่ยคาโปนค่ายปักธงชัยพร้อมที่จะรบกับท่านทุกเวลาผมเขียนแปะเลย คนเดินออกหน้านี่ถือ อาร์ พี จี สองสายเลย ผมว่าเอาไงดีวะวางระเบิดมันวางใกล้วางไกลก็ไม่ได้ผมเลยตัดสินใจว่ายังไงก็เอาไอ้ อาร์ พี จี สองนี่แหละผมก็เลยนั่งคุกเข่าแล้วก็ระเบิดก็อยู่ไม่ไกลผมก็กดตึ้ง ควันนี่ดำเมื่อมเลย ทีนี้มันก็วิ่งมาเอากันมันนึกว่าเหยียบกับระเบิด มีตัวหนึ่งคนอวบๆวิ่งมามีปืนพกผมว่าไอ้นี่หัวหน้ามันแน่ๆผมก็เลยศูนย์นั่งแท่นใส่ไอ้หัวหน้านี่เลย ผมเอาส่วนหนาไว้ก่อนกลัวไม่โดนยิงไปนัดแรกโดนโดนก็วิ่งชนต้นไม้แล้วก็วิ่งถอยออกไปในส่วนของพวกนั้นก็ยิงปืนกลมาเราก็มีปืนกลเหมือนกันลูกน้องผมอยู่ปีกด้านนั้นปืนกลก็ยิงสวนกันไปมันจะต่อสู้อยู่ประมาณสักไม่เกินสองนาทีสองนาทีก็ยาวอยู่ก็มีไอ้ลูกน้องคนที่จำชื่อมันไม่ได้มันขว้างให้มันขว้างระเบิดสากไปพอระเบิดสากระเบิดตึ้ง ผมก็เลยสั่งชาร์จลุกขึ้นวิ่ง ยิงเข้าไปเป้าหมายที่สงสัยยิงสาดไปเลยที่พอได้แล้วก็ลูกน้องวางบล็อกด้านซ้ายบล็อกด้านขวาตรงเส้นทางไว้
วันนี้พบกับผู้กองคาโปนตอนที่สองในการรบที่สมรภูมิช่องบกร้อยตรีพิชิต วงษ์จันทร์ผู้บังคับของร้อยเก้าห้าสามทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย
พอ กลับมาถึงฐานนะครับก็ขึ้นไปรายงานผลการลาดตระเวนที่ชกนะครับน่าจะเป็นชกของทัพพอเสร็จกลับมานะครับก็มี ทางหน่วยเหนือนี่ได้แจ้งว่าจะมีร้อยรอขึ้นไปเนินสามเจ็ดหกให้ทางเราเนี่ยเป็นชุดนำเข้าไปซึ่งผมว่าหมูเพราะผมไปมาแล้วผมเห็นมาแล้วทีนี้ก็ไม่มีปัญหาก็นำเข้าไปก็มีส่วนลาดตระเวนเข้ามาก็รู้สึกว่ายิงกันปะปายแล้วก็เขาก็ถอนเลยวันนั้นเขาถอนเลยผมก็นำเข้าไปจนยึดเนินสามเจ็ดหกได้เสร็จเรียบร้อยทีนี้พอยึดเสร็จเรียบร้อยของผมนี่จะต้องไปบล็อกด้านหน้าด้านด้านฝั่งทางที่จะลงไปลาวไปเขมรนี่แหละประมาณสักสามร้อยเมตรนี่แหละห่างจากขอบฐานเข้าไป บล็อกอยู่ที่นั่นให้เขาเพื่อป้องกันการเข้ามาของข้าศึกก็จะเล่าถึงวันนั้นวันวันที่เข้าไปถึงนะครับก็มันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องกระสุนปืนใหญ่ที่มาอะไรต่างๆว่าเรานี่ชินชากับมันละเราไม่จำเป็นต้องหลบแต่ลูกไหนที่ยังมาตกหาเราเรารู้
เป็นยังไงครับเราจะรู้ได้ไงว่าลูกไหนมันจะตกหาเราครับ
เสียงไม่เหมือนกันนะครับเสียงไม่เหมือนกันถ้าได้ยินเสียงออกตึ้งตึ้ง ถ้าอย่างนี้นะข้ามแล้วครับข้ามแล้ว ถ้าตึ้งจิ้ว ลงใกล้ๆเท่านั้นแหละรีบหมอบเลยถ้าเสียงสั้น รีบหมอบเลย ถ้าอย่างที่ไอ ช่องโอบกเนี่ยเนี่ยมันยิงมาใส่ตอนไปยึดฐานมันได้ <laughs> ครับก็พอขึ้นไปนะครับก็วันนั้นก็จะเป็นพิษสลีกในตัวผมอีกนั่นแหละถ้าผมไม่นั่งลงนี่หน้าอกนี่ทะลุทะลุหลังเลย รับรองว่าไม่ไม่ได้ร้องเลยเพราะตัวลูกน้องที่ลงไปด้วยกันนี่หมอบติดพื้นเลยอุ้ยหัวหน้าหัวหน้าแบบนี้ตายตายมันว่า ผมนึกว่าเราผมถ่ายรูปมันไว้อยู่ผมไม่ได้เก็บไว้ ชื่อบุญเกิดเทียบโพไอ้นั่นนะเดี๋ยวนี้มันเสียชีวิตแล้วล่ะลูกน้องคนนั้น เพราะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ผมตัดตัดหัวแล้วเอามาโยนไว้ตรงนั้นล่ะต้นไม้ตรงนั้นที่ผมรูปถ่ายผมนั่งถืออากาชี้ลูกน้องไอ้ คนนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นก็บอกกันนะครับตัวมันใช้เสียงไม่ได้แต่ต้องชี้ภาษาใบ้ส่วนมากจะใบ้ตลอดออกทำงานนะจะใบ้ตลอดก็ชี้กันนั่นนี่นั่นนี่พอยืนหน่อยก็ปวดขาตอนนั้นลูกกระสุนปืนใหญ่ก็มาตลอดตึ้งตึ้งไม่รู้ของเราของเขามา ตลอดเลยผมเลยนั่งลง พอนั่งลงลูกนึงตึ้ง แป๊บผมมองหันหลังไป รอยบาดของต้นไม้นี่เท่าฝ่ามือนี่ เป็นรอยใหญ่เลยโอ้โหหน้าอกเลยตรงหน้าอกเลยยืนผมว่าตาผมว่า <laughs> ไม่เป็นไรรอดแล้วก็คือรอดประมาณนั้น แต่เรื่องนี้ก็ก็น้อยน้อยคนที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็พอเข้าไปอยู่ได้ในในจุดจุดนั้นทางร้อยรอเขาก็สร้างฐานเขาก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอันนี้ก็ไม่ได้ตำหนิเขาแล้วว่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการรบในในส่วนนี้เนี่ยบางครั้งเขาอาจจะยังไม่ ยังไม่เคยเพราะว่ามันจะต้องมีพิษสงรอบตัวอยู่ซึ่งเดิมทีผมใหม่ๆผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าฐานพวกนั้นที่ผมขึ้นไปที่ทางเดินเข้าไปนั้นภาพวัดตามเส้นตรงฐานของฝ่ายตรงข้ามจะอยู่ ไม่ถึงประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรด้วยซ้ำไปจากฐานใหญ่ของร้อยรอนี่เสียงตัดต้นไม้เสียงตะโกนได้ยินหมด ได้ยินหมดผมก็เห็นขึ้นต้นไม้เสียงปรับปืนขวาซ้ายเพิ่มลด พวกผมก็นั่งอยู่ข้างนอกก็ได้ยินผมก็ไม่ว่าเขาท่านที่นั่นที่เขาผมก็ต้องขอขออภัยนะครับที่ได้เล่าถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับ ก็มีวันต่อมาวันต่อมาผมก็เลยชวนลูกน้องนี่ไปด้วยกันทั้งหมดไปซุ่มเส้นทางที่ผมไปเจอแล้วพอไปถึงก็ อย่างที่เราเคยฝึกเลยอะไรในการวางเคโมจะต้องวางห่างจากเป้าหมายอยู่เท่าไรเท่าไหร่ในตัวคนกดจะต้องห่างจากระเบิดอยู่เท่าไรเท่าไหร่เพื่อป้องกันแรงนะครับในความเป็นจริงไม่เลย มันเป็นป่ามันถอยไม่ได้แล้วก็เส้นทางถ้าเราถอยมาไกลมันเป็นป่าทึบหมดเลย ผมจำเป็นผมต้องวางห่างจากเส้นทางประมาณสัก เมตรกว่าๆนี่เอาใบไม้ปิดไว้เคโม แล้วก็ลากสายเอาใบไม้ปิดไว้แล้วก็ถอยหลังมา ผมอยู่ห่างจากตัวเคโมไม่ถึงประมาณสักไม่ถึงสิบเมตรนะครับไม่ถึงสิบเมตรแล้วก็วางกำลังแล้วปืนกลจาน วางปีกซ้ายปีกขวา วางได้เดี๋ยวเดียว มาแล้วสามคนเดินคุยกันแบบไม่ระวังเลย
เวียดนาม
เวียดนามพายของแล้วก็น่าจะไปส่งสปกัน นึกเสียดายถ้าวันนั้นถ้าเสร็จผมเนี่ยผมได้กินข้าวในกระเป๋ามันแน่ๆผมรู้สึกว่ามันโดนปืนใหญ่มากมันหูมันจะไม่ดี หูพวกนี้จะไม่ดีท่านเคยเห็นแมกนีโตไหมครับแมกนีโตที่กดเคโมมันจะดังอยู่นะกับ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  ผมกดไปสองครั้ง ของผมนั่นเป็นส่วนมากจะเป็นของเก่าเก็บ เคโมเก่าๆแมกนีโตใช้ได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ต้องติดไป เดินมาเพื่อพอเข้าพื้นที่สังหารมันกดไปสองครั้ง มันเดินคุยกันเฉยไปเลย ตายหาแล้วผมว่าโมโหนึกว่าวันนั้นขี่กระบาลตัวเองนะผมก็นึกโมโหตัวเองมากที่สุดเลยแต่มันทดลองไม่ได้ไม่รู้จะไปเลือกเอาอันไหนก็มันเป็นอย่างนั้น
ก็คือระเบิดมันไม่ทำงาน
ระเบิดไม่ทำงานก็คือตัวแก๊ปนั้นไม่ระเบิดถ้าแก๊ประเบิดเคโมก็ระเบิดแล้วผมก็เลยวิ่งกลับไปส่วนหลังตรงเข้าไปตรงร้อยรอนั่นแหละไปขอเขา ขอแมกนิโตเขาให้มาอันหนึ่งใหม่ๆของเขาเขียวใหม่เลย ก็มาเสียบเข้าไปโอ้ยผมว่า นั่งไปไม่ไม่ถึงสิบนาทีย้อนกลับมาแล้ว น่าจะไปบอกกันว่ามีเสียงผิดปกติอยู่ตรงนั้นตรงนั้นเพราะคนเดินออกหน้านี่ถือ อาร์ พี จี สองสายเลย ถือ อาร์ พี จี สองสายเลย ผมว่าเอาไงดีวะผมว่าเพราะว่าวางระเบิดมันวางใกล้วางไกลก็ไม่ได้ ผมเลยตัดสินใจว่ายังไงก็เอาไอ้ อาร์ พี จี สองนี่แหละผมว่า อย่างอื่นก็ค่อยว่ากันแต่ลูกน้องนี่ ยังไงลูกน้องผมไม่ยิง ของค่ายปักสมาเขาเขาจะไม่ยิงเลย การใช้อาวุธจะจะน้อยมากผมก็เลยตัดสินใจนั่งคุกเข่านั่งคุกเข่าแล้วก็ระเบิดก็อยู่ไม่ไกลผมก็กด ตึ้ง ควันนี่ดำเมื่อมเลย ดำเมื่อมเลยผมได้ยินเสียงมันยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัดป้องป้องได้รับอันตรายใช่แล้วพวกนี้ผมว่า ทีนี้มันก็วิ่งมาเอากันมันนึกว่าเหยียบกับระเบิด ควันดำเมื่อมเลย มีตัวหนึ่งคนอวบๆวิ่งมามีปืนพกผมว่าไอ้นี่หัวหน้ามันแน่ๆทีนี้พวกข้างหลังมาก็วิ่งเข้ามาช่วยกัน ผมก็เลยศูนย์นั่งแท่นใส่หัวหน้านี่เลย ผมเอาส่วนหนาไว้ก่อนกลัวไม่โดนในส่วนตัวนี่แหละเขายิงไปนัดแรกโดนโดนก็วิ่งชนต้นไม้แล้วก็วิ่งถอยออกไปในส่วนของพวกนั้นก็ยิงปืนกลมาเราก็มีปืนกลเหมือนกันยิงมาผมก็ยิงสวนเหมือนกันลูกน้องผมอยู่ปีกด้านนั้นปืนกลก็ยิงสวนกันไป มันจะต่อสู้อยู่ประมาณสักไม่เกินสองนาทีสองนาทีก็ยาวอยู่ประมาณนั้นก็มีไอ้ลูกน้องคนที่จำชื่อมันไม่ได้มันขว้างให้มันขว้างระเบิดสากไป มันขว้างไปพอระเบิดสากระเบิดตึ้ง ผมก็เลยสั่งชาร์จ ลุกขึ้นวิ่ง ยิงเข้าไปเป้าหมายที่ สงสัยยิงสาดไปเลยที่พอได้แล้วก็ลูกน้องวางบล็อกด้านซ้ายบล็อกด้านขวาตรงเส้นทางไว้ ทีนี้พอเข้าไป ไอ้จุดนั้นที่ที่ได้ไปตัดหัวไอ้คนโดนเคโมเนี่ยเพราะมันอยู่ใกล้ระเบิดตัวข้างบนไม่โดนมันโดนแต่ขาจับลูกขานี่ก็แก๊กก็แก๊กก็เลย มีดเหน็บส่วนมากก็เป็นมีดเหน็บเก่าๆผมก็มีลูกน้องคนหนึ่งแหละไอ้ชื่อไอ้แก้วไอ้แก้วนี่ไปกับผมผมบอกให้ตัดอ้าวผมบอกเออมึงตัดมึงเออมันก็ตัดไปก็มีลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยมันเตือนผมเดี๋ยวนี้มันยังอยู่อยู่กรมทางภาคเหนือมันติดต่อทางไลน์กับผมอยู่มันบอกว่าหัวหน้าเราอยู่นานไม่ได้นะเออใช่นี่หว่า ผมก็เลยสั่งเก็บอาวุธต่างๆแพ็กแล้วก็สั่งถอนตัวพอวิ่งสั่งถอนตัวออกมาผมวิ่งหันหลังไปมองมาเห็นไอ้นี่แหละยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หันหลังวิ่งยิงแป๊กตึม ก็วิ่งถอนกลับมาเข้ามาเข้าที่ของตัวเองนี่แหละที่ที่ไปวางกำลังไว้ซึ่งไม่ได้ขุดหลุมขุดอะไรหลังจากผมถอนมาไม่ถึงสามสิบวินาที ลงตรงจุดนั้นประมาณเป็นร้อยลูก บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามต้นไม้ใหญ่ๆนี่คาลงหมดเลย เละเลยถ้าไม่ถอนออกนี่ โดนแน่ๆยิงถล่มเลยครับเพราะว่าหลังจากที่ไปรู้ทั้งจากที่ไปยึดขึ้นเนินพวกนั้นได้แล้วมองลงไปมันอยู่ข้างล่างอย่างนั้นมองเห็นเลยแต่ควันขาวขาวขึ้นมานี่มันเท่ากับชี้เป้าเลยตรงจุดนั้นนะครับก็
เวียดนามเขายิงถล่มเลย
พอดีมีวิทยุจากทางหน่วยเหนือแจ้งว่าให้เข้าไปเอาตัว มาด้วยทั้งกับหัวนี่เอากลับขึ้นมาส่วนหลังเอากลับมาทั้งฐานฐานส่วนแยกเนี่ย ก็หลังจากนั้นก็ไปเอาตัวกลับออกมาไปเอาตัวกลับมาก็ส่งไปหน่วยเหนือก็ไม่รู้ส่วนไหน <laughs> เขาไปถ่ายบันทึกภาพอะไรมั่งก็ก็ไม่ว่าในส่วนพวกพวกผมก็ยังอยู่ที่นั่นเหมือนเดิม
ก็เอาศพของเวียดนามไปยืนยันไปถ่ายภาพใช่ไหมฮะ
ก็น่าจะเอามาส่วนหลังตอนนั้นผมน่าจะใช่นะมั้งครับหรือยังไงแต่แต่สอบถามตอนหลังก็ว่าเห็นฝังอยู่แถวนั้นแหละเขาไม่ได้เอาไปไหนแต่เขาคงเอาไปบันทึกภาพไปอะไรเนี่ยประมาณนั้นเหตุการณ์วันนั้นก็ก็คงจบอยู่ที่นั่นพอผ่านมาอีกหนึ่งวันหรือสองวันเนี่ยผมจำไม่ได้ตอนเช้าผมก็ภารกิจก็ข้าวแห้งนี่แหละ กับผักแพรวขมิ้นแดงปลูกไว้แต่ก่อนมาเก็บมาจากกระเป๋ากางเกงมา ก็กินไปกับเนื้อกระป๋องผมได้ยินเสียงร้อยรอตะโกนเอ้ยใครไปตัดต้นไม้โดนสายโทรศัพท์วะติดต่อไม่ได้เลย ผมมองแล้วไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ได้อยู่ใกล้กันคือไม่ได้บอกมันไม่ได้อยู่ใกล้กัน ผมเลยบอกลูกน้องไอ้ของให้พยายามเก็บแพ็คให้หมดนะเก็บเข้าล็อกแสกให้หมดเพราะพวกผมมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ไม่มีแต่ของใช้เยอะแยะไม่มีแพ็คใส่นิดหน่อยก็เตรียมตัวเก็บหมดแล้ว พอสักระยะหนึ่งเขาก็ส่งชุดลงไปเอาสปข้างล่างไปเอาที่เนินเนินสามกองร้อยพวกผมอยู่แหละสามเก้าหกนะลงไปเอาก็ได้ระยะหนึ่งนิดเดียวนี่นะตามที่ไปวัดดูออกจากฐานไปประมาณสักไม่ถึงสองร้อยเมตรได้ยินเสียงตึ้มไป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 ตึ้มตึ้มตึ้มเอาละผมว่าเอาละโดนละที่ผมก็สั่งพวกผมก็ นอนประทับปืนคอยถ้าเข้ามาด้านนี้ก็คือเจอกันประมาณนั้นก็ อัดกันอยู่นานพอสมควรได้ยินเสียงวิทยุมาว่าให้พวกผมตีโอบให้เอ๊ะผมว่าคน สิบคนจะไปตีโอบยังไงเนี่ยผมว่ามันไปไม่ได้หรอกสิบคนถ้าตีโอบจะต้องใช้คนจำนวนเยอะบุกป่าเข้าไปตีเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็ถอนกำลังเข้ามาช่วยพวกผมหน่อยผมก็โอเคเพราะผบร้อยเขาสั่งอยู่ตรงกลางฐานนะนะ รอบนอกเขาจะเป็นพวกหมู่ พวกผมก็เอ้ยแพ็ค ล็อกแซกแล้วก็วิ่งเข้าฐานแล้วรอไปได้พอวิ่งได้ไม่ถึงยี่สิบเก้าโอ้โห ไอ้ปืนที่ติดลูก เอ็ม สิบหก นั่นไอ้เขาเรียกไมก้านะ มาเป็นหาฝน พลทหารในส่วนนั้นเขาไม่รู้ว่าส่วนไหนมา คือเขาไม่ได้แย่งกันเพราะว่างานนี้ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ถ้ามาหนักขนาดนี้ ผมนอนหงายแล้วก็เอาล็อกแสกปิด <laughs> ยิงมาจน
ก็คือยิงกันเอง
ยิงกันเอง ดีที่พวกผมหมอบติดดินหมดเลยเขาผมไปไม่เยอะด้วยไปไม่กี่คนผมก็เลยตะโกนยิงทำไมยิงทำไมพวกเดียวกันพวกเดียวกัน เกือบนาทีเลยนะครับถึงถึงหยุด ทีนี้พวกผมก็เลยเอาไม่มีใครเป็นไรนะก็เลยลุกวิ่งเข้าไปในฐานเขาพอพวกนั้นซุ่มปุ๊บมันเข้าตีต่อเลยตีกลางวันเลย มันเคลื่อนที่ตีเข้ามาเลยเสียงด้านนั้นปะทะกันปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังปะทะกันทีนี้ผมพอวิ่งเข้าไปในขอบคูเลตปุ๊บแต่ก่อนยังไม่เลิกดูบุหรี่นะก็ เห็นลูกระเบิดเขาเอามาห้อยใส่ข้างบนนะครับซึ่งมันมันไม่ใช่ถ้ายิงโดนนัดหนึ่งเนี่ยระเบิดหมดแล้วนะ ก็เลยเอ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพี่พี่แบ่งกันไปเลยเอาไปใช้เลยลูกน้องผมมันชอบแล้วก็คนละลูกคนละลูกแบ่งกันไป ประมาณนั้นผมก็นั่งอยู่บนคูเลตก็นึกจุดบุหรี่เอามาดูดก็ได้ยินเสียงคอมันขึ้นปัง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 คอเล็กนี่ขึ้นปังปังปังก็มีนัดหนึ่งโดนต้นไม้ปึ้งก็สาดลงมาหาผมนี่อ้าวผมว่า พอได้ลงปุ๊บโดดลงหลุมปุ๊บทีนี้ก็สั่งพวกนั้นก็ไม่ต้องยิงให้ประทับปืนคอยเหตุการณ์อย่างเดียวไม่ต้องยิงแล้วบอกพวกพลทหารด้วยไม่ต้องยิงถ้าตรวจไม่พบที่หมายเป้าหมายก็คือไม่ต้องยิงประมาณนั้น ทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าจะเข้าไปช่วยปีกทางด้านทางด้านที่เขาปะทะกันเพราะว่าเขาจะปะทะกันอยู่ประมาณสักยี่สิบนาฬิกาทิศนาฬิกายี่สิบนาฬิกาของวงกลมนะครับเขาปะทะอยู่อยู่เขตประมาณนี้ผมก็วิ่งไปลูกน้องก็ลงในร่องเลนผมก็ไปโดดลงในหลุมคอหลุมคอโดนผมลงไปโดนหนักแล้วรู้สึกจะเป็นอาจจะเป็นรองพอร้อยเละเละเลยแขนเนี่ยจะเละเลยผมกินเกียนเขาบอกช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมก็เลยมอร์ฟีนที่ผมเตรียมไปนี่แหละผมฉีดใส่หน้าขาให้ท่านประมาณนั้นผมก็เขียน ให้มอร์ฟีนเวลาท่านทีนี้ก็ใส่กระเป๋าแกไว้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ผมก็โดดออกจากหลุมคอผมก็วิ่งไปล่องเลดมันก็ยิงกันลูกน้องผมก็ยิงแต่ส่วนมากก็มันไม่ได้นั่งแท่นนะครับยิงกันนี่ก็จะคือผมแวบๆก็ใส่เลยตั้งนั่งนั่งนั่งเลยกดเลยประมาณนั้นก็ผมไปก็หมดหมดไปประมาณสักแม็กหนึ่งนี่แหละยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนัดพอดีมันเป็นระลอกแรกที่มันเข้าโจมตีมันถอนถอนไปพักซึ่งมารู้ตอนหลังว่าจุดพักของมันก็คือในในร่องห้วยที่ข้ามมานั่นแหละมันอยู่ตรงนั้น ทีนี้ทางผบร้อยก็มาปรึกษากันว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงดีผมบอกว่าถ้าจะช่วยคนเจ็บได้มีแต่แหกวงล้อมอย่างเดียวแหกวงล้อมอย่างเดียวเอางั้นเหรอเอาผมว่าเอาผมจะสเกาหน้าเองผมว่าออกหน้าเองของผมก็มีบาดเจ็บคนหนึ่งเจ็บเข้าตรงนี้โดนสะเก็ดเข้าลงหลังหัวนี่ก็คือเอาเพื่อเอ็ดปิดให้ ทีนี้เขาก็เตรียมคนเจ็บก็ใส่เป นอนใส่เปก็แบกไม้ยาวๆไม้ยาวๆ แล้วก็มัดหูเปใส่หน้าใส่หลัง แล้วก็น้ำเกลือก็เสียบแล้วก็ยกไว้อย่างนี้ก็เตรียมทุกคนก็เตรียมนอนพวกคนเจ็บนอนเรียงแถวกันแล้วเตรียมแล้วเขาก็บอกของเขาพร้อมของผมก็ จำเลยว่าคนที่สองนี่แหละที่กระโดดออกจากหน้า คู่เหลียดออกไปพอออกไปมันจะมีของมันคนหนึ่งถือ อาร์ บี จี สองอยู่อยู่ต้นไม้มันไม่ถอน มันขึ้นนกคอยเลยแต่พอมันเห็นพวกผมไปมันคงจะบอกว่าถ้าถ้าชุดนี้นี่ ถ้าไปบาดเจ็บหรือตายนี่ยังไงก็โดนตัดหัวแน่มันทิ้งเลยทิ้งปืนแล้วก็วิ่งถอยหลังเลยมันใส่รองเท้าแตะมารองเท้าแตะก็อยู่นั่นพอไปได้ประมาณสักร้อยเมตรก็ไปเจอนี่แหละชุดสุนัขสงครามกับทหารช่างเนี่ยจะเป็นสุนัขสงครามหรือทหารช่างนี่แหละรู้สึกว่าจะตายแล้วล่ะมันถอดเอารองเท้าถอดเอาเสื้อเลือดแดงเลยถอดเอาก็จะมีคนหนึ่งจะเป็นช่างหรือว่าวอด็อกนี่แหละพี่พี่ยิงผมหน่อยผมปวดมากเลยเอ้ยน้องไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตายผมว่าใจเย็นเรากำลังออกมาช่วยแล้วไม่เป็นไรก็ลำเลียงกันออกมาในขณะนั้นก็วิทยุขึ้นไปขอกำลังส่วนใหญ่ให้ออกมาช่วยทางพวกพวกผมก็เข้ามาถึงห้วยพอดีพอไปได้ระยะหนึ่งพอถึงห้วยมาเจอกันโอ้โล่งแล้วไม่ตายแล้วเพราะว่าก็ยกมือใส่กันหัวหน้าคาโปนชอบเลยลูกน้องก็ชอบใจแล้วก็ลำเลียงคนเจ็บออกมาพอกลับเข้ามาถึงฐานก็มาเจอทหารหลักเต็มฐานเดินไปดูดูมองดูหน้าโอ้มาจากหน่วยปกติผม ลอยหล่อ <laughs> ก็พอดีด้วยในท่านเกษียณแล้วนะตอนนั้นท่านเป็นนายทหารใหม่ท่านก็บอกว่าหัวหน้าคาโปนช่วยไปแนะนำลูกน้องให้หน่อยเขาจะรวมลูกน้องให้เขาว่าทั้งในสิบทั้งพลทหารก็มารวมกันผมว่าแนะนำเรื่องการเคลื่อนที่เรื่องการหลบอะไรต่างๆเรื่องการเข้าปะทะนั่นนี่ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับก็จบไปในวันนั้นพอหลังจากนั้นมาประมาณวันสองวันละมันถล่มมาที่ฐานนี่เลยแต่ไม่ลงกลางฐานมันจะข้ามไปตอนเช้ามันเห็นเราหุงข้าวควันขาวขึ้นถล่มมา แบบหนักเลย ร้อยรอนั้นโดนอยู่สามวัน ถ้าจำไม่ผิดโดนอยู่สามวันแบบหนัก มันตีทุกเวลาเลยตีทุกเวลาเลยมีเจ็บมีตาย แล้วรู้สึกว่าจะสั่งร้อยรอที่มามาอยู่กับผมนี่ออกไปช่วยมีวันหนึ่งออกไปพอหัวขบวนเพราะว่ากองร้อยหนึ่งมันยาวท้ายขบวนยังไม่ออกพ้นฐานผมเลยข้างหน้าโดนปะทะและมันสับมาแบบหนักเลยก็ถอนกลับเข้ามาใหม่แต่พวกนั้นน่ะร้อยร้อยรอสามนี่โดนหนักแล้วล่ะทีนี้ทางส่วนบังคับบัญชาเนี่ยก็คือจำเป็นจะต้องสั่งให้ในส่วนของพวกผมกลับเข้าไปช่วยใหม่ทีนี้ก็คือมาวางแผนกันจะเข้าไปด้วยวิธีการไหนอะไรยังไงนะครับเราก็ทิ้งบล็อกไว้เป็นช่วง ยี่สิบสามสิบ เมตรสองคนยี่สิบสามสิบเมตรสองคนสองคนบล็อกเส้นทางไว้เลยที่เราเคลื่อนที่เข้าไปบล็อกเส้นทางไว้เลย ในส่วนที่พอไปถึงลำห้วยที่ว่านั่นเจอค่ายปักเขาก็ถอนออกเลยเหมือนกันเขาถอนออกเลยเพราะผมก็วางกำลังปิดบล็อกไว้หมดเลยก็บล็อกเข้าไปจนถึงฐานร้อยรอที่เขาอยู่นั่นเข้าไปถึงได้ลำเลียงออกมาเขาบอกว่าช่วยผมด้วยผมมีทั้งเจ็บและตายนั่นนี่ก็คือลำเลียงออกมาส่วนพลทหารอะไรต่างๆนั้นก็อาวุธกระสุนอะไรต่างๆที่เอาไปเยอะแยะบางครั้งก็ทิ้งเรี่ยราดเลยทิ้งเรี่ยราดเลยหมวกเหล็กอะไรต่างๆเรี่ยราดเลยก็คือคาดว่าขวัญนี่จะเสียแล้วล่ะประมาณนั้นมันหนักแล้ว ก็อาศัยกินน้ำมันมีฝนตกเขาก็กินน้ำกับฝนนั่นแหละช่วยเสร็จกลับออกมาผมก็เป็นส่วนวางกำลังปิดข้างหลังให้ ผมก็เขียนใส่กระดาษผมว่าผมเนี่ยคาโปนค่ายปักธงชัยพร้อมที่จะรบกับท่านทุกเวลาผมเขียนแปะเลย ประมาณสองวันมั้งผมกลับเข้าไปใหม่แต่ผมไม่ไปทางเดิมนะมันจะซุ่มผมก็อ้อมไปทางใหม่มามันมาเทเอาถุงทรายเอาไอ้กระดาษผมมันก็หายไปมันเอาไปมันคงเอาไปให้เขาอ่านคงมีคนแปลให้มันฟังแล้วล่ะผมเทเอาหมดเลยจากเหตุการณ์นั้นก็เสร็จกลับออกมาพอกลับออกมาทีนี้มาอยู่ฐานมานึกถึงเส้นทางที่สองที่ผมว่าเนี่ยผมก็กะว่าผมจะไม่ไปทางเก่าผมวัดมุมภาคออกไปทางนี้จะต้องไปชนเส้นทางแน่ๆอยู่ด้านนี้ผมก็วัดมุมภาคไปไปกับรุ่นน้องไอ้นั่นรู้สึกจะเป็นทหารมาจำชื่อไม่ได้ไปด้วยกันก็ไปเจอเส้นทางวาง ระเบิดฝักข้าวโพดวางขวางเส้นทางไว้แต่ผมรู้กิตติศัพท์พวกนี้ก็คือมัน มันกู้เก่งอันนี้ไม่ว่ากันผมก็จะให้มันกู้นั่นแหละผมก็เอาตัว เอ็ม สิบสี่ นี่วางเป็นแฉกเป็นสามเหลี่ยมวางไว้ข้างล่างสามสามอัน ก็กวาดพางอย่างดีเพราะเส้นทางพวกนี้เขาจะเอาไม้กวาดกวาดถนนตลอดนะเทคนิคของเขาเขาจะกวาดถ้าใครเข้าไปแผ่วพานถนนเขาเขาจะรู้เลยคือเขากวาดถอยหลังทุกครั้งเขาจะมีไม้กวาดไม้กวาดมันก็ไปตรวจเจอเหมือนกันผมก็กวาดเหมือนกันกวาดให้มันเหมือนกันพอกลับเข้ามาฐานประมาณสักหกโมงไม่ถึงทุ่มได้ยินเสียงระเบิดตึ้ง ฮึโดนแล้วไอ้รุ่นน้องไอ้นั่นไปบอกพี่พี่โดนแล้วโดนแล้วแน่ๆเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูพรุ่งนี้เช้าก็ออกไปก็คือจะไม่ไปทางเก่าแล้วโค้งโค้งไปแล้วค่อยย้อนมาไปเจอรอยเลือดรอยอะไรหมวกรองเท้าเลี่ยราดอยู่แถวๆนั้นโอ้โหโดนแล้วผมว่าก็คือ ซึ่ง สมัยแต่ก่อนก็ทำก็คือไม่ได้คิดว่าจะมาถ่ายรูปเอาความดีความชอบนั่นนี่ทุกครั้งไม่ไม่เคยตั้งแต่ตัดหัวตั้งนั้นผมผมไม่เคยจะมากลับเข้ามาแล้วมาคุยให้ผู้ใหญ่ฟังไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใส่ใจประมาณนั้นในส่วนนี้ก็คงจะประมาณนั้นซึ่งอยู่ได้ไม่นานก็ได้รับคำสั่งให้ กลับลงมานะครับกลับลงมาก็มาพักตอนหลังก็มาจะมาจะเล่าให้ฟังว่ากลับมามาอยู่พักได้สิบวันก็จะมาขึ้น ส่วนแยกที่สิบสี่นะครับ